ของมงคลในบ้านส่งเสริมชีวิตให้มั่งคั่งร่ำรวย สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านครับพบกันทางช่องไร้สาระ Channel กันอีกเช่นเคยครับก่อนรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามแชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานการให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงกัลยาณมิตรทุกท่านครับของมงคลประดับบ้านหากเรารู้สึกว่าบ้านเราอยู่แล้วเงินทองติดติดขัดขัดเงินทองไม่ค่อยเข้าบ้านลองปรับเปลี่ยนหาของมงคลมาตกแต่งบ้านเสริมฮวงจุ้ยเพื่อเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยชีวิตดีมีความสุขให้กับครอบครัวและเหล่าสมาชิกในบ้านลองมาติดตามรับฟังกันครับว่าของมงคลนั้นมีอะไรบ้าง หนึ่ง ตู้ปลาทองใช่ว่าหลายคนมีหัวใจรักสัตว์หรือชื่นชอบการเลี้ยงปลาอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วการมีตู้ปลาวางไว้ในบ้านนั้นจะช่วยเสริมพลังมงคลด้านความมั่งคั่งร่ำรวยรวมถึงการงานให้กับเจ้าของบ้านโดยรูปทรงของตู้ปลาควรมีลักษณะสี่เหลี่ยมผืนผ้าไม่ใหญ่หรือเล็กเกินไปและจำเป็นต้องมีน้ำสะอาดอยู่เสมอเนื่องจากมีความเชื่อว่าจะนำพาความเจริญก้าวหน้ามาให้เจ้าของบ้านทางนี้หากนำไปวางบริเวณทางเข้าบ้านจะดีมากเพราะประตูเปรียบเสมือนทางเข้าของพลังงานและมีจุดกระตุ้นไหลเวียนโชคลาภของมงคลช่วยให้เงินเข้าไม่ขาดสาย สอง โมบายแขวนหน้าบ้านเนื่องจากหน้าบ้านเป็นจุดรับลมและสิ่งดีๆเข้าบ้านดังนั้นหากมีของมงคลอย่างโมบายที่เป็นลักษณะกระดิ่งแขวนอยู่ตามศาสตร์ฮวงจุ้ยเชื่อว่าจะสามารถแก้จุดอับเคราะห์และเรียกเงินทองให้เข้าบ้านได้ สาม รูปปั้นฮกลกซิ่วของมงคลตามความเชื่อของชาวจีนหากบ้านใดบูชาเทพเจ้าฮกลกซิ่วเชื่อว่าจะทำให้ความร่ำรวยมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโดยทั้งสามเทพเจ้านั้นมีความหมายดังนี้ฮกตามภาษาจีนหมายถึงอำนาจบารมีโดยเป็นเทพเจ้าแห่งบุญวาสนาความเป็นใหญ่มีอำนาจบารมี ลกมีความหมายว่าการมีโชคลาภวาสนาดังนั้นจึงเป็นเทพเจ้าแห่งความบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ ซิ่วหมายถึงอายุยืนยาวปราศจากโรคภัยเป็นเทพเจ้ามอบพรอันประเสริฐในด้านไร้โรคภัยไข้เจ็บ สี่รูปปั้นนักกษัตริย์ควรนำตุ๊กตาหรือของมงคลรูปปั้นหนูประจำนักกษัตริย์มาวางไว้ห้องโถงรับแขกหรือบริเวณห้องนั่งเล่นเช่นรูปหนูหรือปีชวดเป็นสัญลักษณ์ของความว่องไวก้าวหน้าหรือรูปปั้นม้ามีความเชื่อว่าม้าเป็นสัตว์ที่เปี่ยมด้วยพลังและเป็นสัญลักษณ์ของขุนนางความรวดเร็วว่องไวส่งผลให้ธุรกิจการค้าการงานประสบความสำเร็จว่องไวเหมือนฉายาม้าเร็ว ห้า เทียนหอมข้อดีของเทียนหอมของมงคลตามคุณสมบัติแล้วนอกจากจะช่วยไม่ให้บ้านไร้กลิ่นอับไม่พึงประสงค์ยังสร้างความผ่อนคลายให้คนในบ้านด้วยเชื่อกันว่าช่วยให้คนในบ้านนั้นเจอแต่เรื่องดีๆเสริมพลังบวกให้ชีวิต หก ต้นไม้มงคลต้นโปยเซียนเสริมความมั่งคั่งร่ำรวยโชคดีมีชัยแคล้วคลาดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนต้นทับทิมมีบุตรที่ดีมีลูกหลานเต็มบ้านมีเงินมีทองและมีพลังปัดเป่าสิ่งไม่ดีต้นโบตันเสริมดวงเสน่ห์ส่งเสริมเมตตาและเสริมสร้างความมั่งมีสีสุขต้นมะยมคนนิยมชมชอบรักใคร่มีชื่อเสียงไม่มีคนคิดร้ายหรือเป็นศัตรู เจ็ด ภาพวิวทิวทัศน์ที่มีแม่น้ำลำคลองทะเลหรือน้ำตกช่วยเสริมพลังงานที่ดีให้กับคนในบ้านโดยมีความเชื่อว่าจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับเจ้าของบ้านได้ แปด ปีเสียเรียกทรัพย์ปีเสียเป็นสัตว์เทพเจ้าของจีนโดยคนจีนเชื่อกันว่าหากนำปีเสียไปประดับตกแต่งปีเสียจะช่วยปรับฮวงจุ้ยให้ดีซึ่งผลที่ตามมาคือดึงดูดโชคลาภเงินทองไหลเข้าบ้านไม่ขาดสายทำให้ผู้อยู่อาศัยเกิดความเจริญรุ่งเรืองอีกทั้งเจริญในหน้าที่การงานเพราะปีเสียจะช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไป และทำให้บ้านมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เก้า เรือสำเภาตามความเชื่อของชาวจีนถือว่าเรือสำเภาเป็นของมงคลที่สื่อถึงการค้าขายประสบความสำเร็จ หากร้านค้ามีการค้าขายควรตั้งเรือสำเภาเอาไว้ในร้านค้าจะทำให้กิจการค้าขายราบรื่น ไม่สะทกสะท้าน แม้มีอุปสรรคถาโถมเข้ามา หากทำการค้าให้วางไว้ในทิศตะวันออกหรือทิศตะวันออกเฉียงใต้โดยจะยิ่งเสริมพลังของฮวงจุ้ยในมุมนั้นได้มากขึ้น สามารถเสริมให้ท่านมีกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ชีวิตราบรื่น ปรับตัวได้คล่องตามสถานการณ์ มีสติปัญญาที่ล้ำลึกซึ้งเหมือนน้ำ ชีวิตรุ่งเรืองมีกินมีใช้เงินไม่ขาดมือ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากท่านผู้ฟังในวันนี้ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง สำหรับวันนี้เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ